สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมอาจารย์ไก่นาลันทา อดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาพบกับท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 นะครับซึ่งตรงกับวันพุธนะครับแรม 14 ค่ำนะครับ เดือน 6 ปีชวดนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ อดีตนางสาวไทย ประจำปี 2543 นะฮะเป็นดารานักแสดงนางแบบพิธีกรนะครับมากความสามารถนะครับ คุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีนะครับ สุภาพสตรีผู้มีความเพียบพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติคุณสมบัติแล้วก็ความรู้ความสามารถนะครับแต่ว่าในเรื่องความรักและคู่ครองนั้นกับ ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูประวัติความเป็นมาของคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีกันสักนิดหนึ่งนะครับ ชื่อนี้เป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงนะครับมีอาชีพดารานักแสดงนางแบบพิธีกรนะครับเคยเป็นอาจารย์พิเศษนะครับเป็นคอลัมนิสต์นะครับ เป็นนางสาวไทย เมื่อ 2543 นะฮะและได้ตำแหน่งขวัญใจช่างภาพ สื่อมวลชนด้วยนะครับในช่วงนั้น นอกจากเป็นคนสวยระดับประเทศแล้วยังมีความรู้และการศึกษาถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า คุณบุ๋มนั้นจบปริญญาตรีนะครับที่คณะบริหารธุรกิจนะครับมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับแล้วก็ปริญญาโทนั้นได้ถึง2ใบนะครับ ได้ คณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะครับมหาวิทยาลัยนะครับวอลลองกองออสเตรีย University นะครับแล้วก็ปริญญาโท ปรัชญาธุรกิจนะครับมหาวิทยาลัย South Australia University นะครับและปริญญาเอกบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เคยทำงานทางการเมืองนะครับมีตำแหน่งเป็นผู้ชำนาญการนะครับแล้วก็ที่ปรึกษา รัฐมนตรีนะครับ ปัจจุบันนั้นเป็นนายกสมาคมศิษย์เก่า นักเรียน ศิษย์เก่าและนักเรียนนะครับมหาวิทยาลัยรังสิตตั้งแต่ป.ศ. 2560 จนถึงปัจจุบันนะฮะ เป็นผู้นำในการแก้ไขนะครับเปลี่ยนแปลงกฎหมายการข่มขืน ให้ลงโทษผู้กระทำผิดนะครับอย่างเอาจริงเอาจังและเด็ดขาดนะครับ คุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีนั้นต้องถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในด้านของอาชีพนะครับ ตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นแล้วก็แต่ว่าในเรื่องของความรักและคู่ครองนั้นต้องถือว่าตรงกันข้ามกันนะครับแล้วก็ เท่าที่นะครับเราได้เห็นกันอยู่นะครับก็ ปรากฏนะครับตามสื่อเท่าที่เห็นก็มีดังนี้นะครับ 1 หลังจากที่คุณบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดีได้อำลาจากตำแหน่งนางสาวไทยเนี่ย ในด้านความรักก็คบหากับไฮโซคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีความเจ้าชู้มากในเรื่องของ ไฮโซท่านนี้นะครับก็เลิกลากันไปนะครับต่อมาก็คบหากับพระเอกหนุ่มนะครับ ก็เจ้าชู้อีกเช่นกันนะครับก็เลิกลากันไปนะครับหลังจากนั้นก็คบหากับเพื่อนเก่านะครับแล้วก็ ด้วยนะครับโดนแม่ของฝ่ายชายดูถูกว่า ผู้หญิงต่ำอย่างนี้ไม่ให้คบนะครับก็เลิกลากันไปเช่นกันนะครับหลังจากนั้นก็มีการ แต่งงานครั้งที่1นะครับเมื่อพ.ศ. 2548 นะครับเพราะความเหมาะสมนะครับโดยมีผู้ใหญ่สนับสนุนและแนะนำนะฮะ ปรากฏว่าก็มีปัญหากับครอบครัวฝ่ายชายนะครับต้องย้ายลูกออกจากบ้านสามีนะครับแล้วก็คิดสั้นถึงขั้นขนาดคิดว่าจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็มีข่าวการคบหากับ นักแข่งมอเตอร์ครอสนะครับอายุน้อยนะครับติ๊งโนตนะครับสักระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็เลิกลากันไปด้วยสาเหตุกระแสความไม่เหมาะสมและยังเด็กเกินไปนะครับและแต่งงานเป็นครั้งที่2เมื่อ 2558 นะครับกับโค้ชเอกเอกรินนะครับหนุ่มกล้ามใหญ่นะครับเป็นเทรนเนอร์ของฟิตเนสนะครับแล้วก็ ใช้ช่วงเวลานี้อยู่ประมาณสัก3นะครับ3หรือ4ปีนะครับและหลังจากนั้นปี 2561 ก็เลิกลากันไปนะครับ มาดูว่าทำไม ชีวิตคุณบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดีนะครับมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์นะครับมีความสามารถมากมายนะครับแล้วก็ความสวยระดับนางสาวไทยแต่ว่าในเรื่องความรักนะครับและความเป็นคู่ครองกับเป็นในทางที่ตรงกันข้ามกันนะครับ คุณบุ๋มนั้นเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2519 นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ มาดูพื้นดวงชะตาของคุณบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดีกันนิดหนึ่งนะครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2519 นั้น จะตรงกับวันเสาร์นะครับขึ้น 9 ค่ำเดือนยี่ปีเถาะนะครับเดือนยี่ก็คือเดือน 2 นะฮะปัจจุบันนั้นถึงวันนี้นะฮะก็อายุ 44 ปีนะครับ4 เดือนกับ 10 วันนะฮะอายุ 45 ย่างนะครับ ลักษณะวันที่เกิดเป็นคนเกิดวันเสาร์นั้นชีวิตจะต้องเจอกับความยากลำบากนะครับความทุกข์และความวิตกกังวลแบกรับภาระสูงนะครับรับผิดชอบเรื่องใหญ่เป็นคนที่มีความมานะอดทนอดกลั้นนะครับหนักเอาเบาสู้รักสงบสันโดษเป็นนักสู้ชีวิตนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับบุคลิกน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ มีลักษณะของความอดทนเป็นพิเศษ เดือนที่เกิดนั้นมีดาวจันทร์กุมอยู่ก็เป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนนะครับชอบช่วยเหลือมีเมตตานะครับขี้สงสารนะครับรักศิลปะแล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็ ไม่ชอบอะไรที่ทำอะไร สม่ำเสมอหรือจำเจนะครับและที่สำคัญอย่างที่เคยบอกว่าเมื่อไหร่ที่ดาวจันทร์เนี่ยกลุ่มตนุนะครับมัก คนเหล่านั้นมักจะมีรูปร่างที่สวยงามนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยถูกสร้างด้วยนางฟ้านะครับ วิถีชีวิตนั้นจะต้องต่อสู้ดิ้นรนแน่นอนนะครับเพราะว่าตนุนั้นไปกระทบทาสาตนุคือตัวเองนะฮะทาสาคือความเหนื่อยยากอัตตานั้นไปกระทบลาภะตัวเองก็ต้องประกอบอาชีพการงานนะครับกระดุมพระวิถีชีวิตนั้นไปกระทบทาสีก็ต้องมีความเหนื่อยยากเช่นเดียวกันนะครับเกิดมานั้นอาจจะไม่ลำบากมากนักนะครับแต่ก็ไม่สบายนะครับด้วยฐานแรกของกำลังเทวดานั้นเป็นเลขมหาอุดนะครับหมายถึงความมั่นคงและเป็นความขัดแย้งอยู่ในตัวนะครับ ในวัยเด็กนั้นจะต้องมีการเคลื่อนที่แน่นอนนะครับเพราะว่ามีพระเกศกับราหูอยู่ในดวงชะตานะครับอาจจะมีการเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งนะครับอาจจะเกิดอีกที่ไปโตอีกที่หรืออาจจะมีการเล่าเรียนอีกที่หนึ่งอย่างนี้นะฮะ มีความโดดเด่นมากในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานในดวงชะตานี้นะครับด้วยเหตุที่มี13มหาอุดนะครับในดวง11โสรสมหามงคลและทาสามี14จักรพรรดิอยู่นะครับ มีความโดดเด่น ในอาชีพศิลปินค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าดาวศุกร์นั้นเป็นสีในทางทักษะดาวศุกร์คือความเป็นศิลปินและการเงินนะครับ คุณบุ๋มนั้นเป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะครับมาดูเรื่องราวความรักและคู่ครองกันบ้างนะครับ ดาวศุกร์ของคุณบุ๋มนั้นไปกระทบกรรมมาอันนี้แปลว่า ความรักนั้นไปกระทบกรรมเก่านะฮะและดาวศุกร์นั้นมีราหูเกาะอยู่อันนี้มักจะมีปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับพันธุก็ไปกระทบมหาโจรนะครับพันธุแปลว่าความอบอุ่นในครอบครัวมหาโจรแปลว่าความบกพร่องความไม่สมบูรณ์นะครับและมีพระเกศอยู่นะครับพระเกศเนี่ยมีปัญหาตรงที่เมื่อไหร่ที่เป็นปีจรเนี่ยอันตรายมากเพราะเรื่องจะเกิดแบบฉับพลันทันทีนะฮะ มาดูความมั่นคงคู่อีกจุดหนึ่งนะครับเรื่องจุดที่เป็นลาภะเป็นดาวพฤหัสดาวพฤหัสไม่เสียแต่ว่าฐานกำลังเทวดานั้นมีกำลังดาวพระจันทร์อยู่นะครับก็หมายถึงเป็นคู่พัดพลากนะครับ และ ไปกระทบ ลาภะนั้นไปกระทบอริด้วยแปลว่าอุปสรรคนะครับมีปัญหาพอสมควรนะครับที่สำคัญไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ฮะในดวงชะตาของคุณบุ๋มเกี่ยวกับเรื่องคู่เนี่ยปัตตนิคู่ครองคุณบุ๋มนั้นไปกระทบหินะหินะนี่แปลว่าความบกพร่องความไม่ดีทั้งหลายนะครับปัตตนินั้นไปกระทบพยายะอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือความไม่สมบูรณ์ความล้มเหลวหรือความ อึมครึมนะครับ และปัตตนินั้นมีฐานกำลังเทวดาที่11หมายถึงเป็นคู่ซ้ำๆหรือ มีความรุ่มร้อนอยู่ใน ความเป็นคู่ครองนะครับ ดวงชะตาของคุณบุ๋มปนัดดานั้นโอกาสที่จะอยู่กับใครแบบเป็นคู่แท้หรือคู่ถาวรนั้น แทบจะไม่มีเลยนะครับด้วยอิทธิพลของภพและดาวที่กล่าวมานะครับดวงชะตาแบบนี้ต้องอยู่แบบเป็นแฟนหรือเป็นคนรู้ใจจะดีมากนะครับแล้วก็จะสามารถคบหาดูใจกันได้ยาวนานนะครับด้วยอิทธิพลของ ดาวศุกร์นั้นความรักนั้นเป็นสีในทางทักษะ แต่ถึงแม้ว่าคุณบุ๋มจะมีความรัก ค่อนข้างจะไม่สมบูรณ์ที่ผ่านมานะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับเพราะว่าดวงชะตานี้นะครับสามารถที่จะมีความรักใหม่ เกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับและอีกไม่นานนักนะครับเมื่อคุณบุ๋มปนัดดามีอายุ 46 ปีย่าง 47 คือราวๆสักไม่เกินมกราปี 2565 นะครับ จะมีข่าวดีเรื่องคู่ครองนะครับแต่ก็ขอเตือนไว้ว่า จะต้องไม่จดทะเบียนหรือแต่งงานแบบเอิกเกริกเป็นทางการเท่านั้นนะครับก็ต้องอยู่กันแบบเป็นแฟนเป็นคู่รักนะครับจะอยู่กันได้อย่างยาวนานนะครับสรุปเรื่องราวการงานการเงินความรักของคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี ทั้งหมดก็ตามที่กล่าวมานะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับโทรมาคุยกันเบอร์ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-1599996 นะครับเวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะครับเบอร์โทรและเบอร์ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันนะครับค่าบูชาครูก็500 บาท ต่อ1ดวงชะตานะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวการงานการเงินความรักการเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อนร่วมงานบุตรหลานของท่านการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่ผมอยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์นะครับตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับเก็บเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้นะครับในวันที่ท่านมีปัญหาแก้ไขหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้นะครับโทรมาคุยกันนะครับติดต่อกันใน YouTube ใน Line ใน Facebook ในชื่อของห้องโหรนาลันทานะครับใน Instagram ในชื่อของนาลันทา99นะฮะข้อมูลที่ใช้ในการตรวจดวงชะตานั้นจะใช้อยู่ 4 อย่างนะครับ1ก็คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ2ลายฝ่ามือทั้งสองข้างนะครับ3ลายเซ็นหรือลายมือที่เขียนนะฮะ4ก็คือรูปใบหน้าหรือจะเรื่องโหงวเฮ้งนะครับทั้ง4อย่างเนี้ยถ้าไม่สะดวกอะไร แต่วันเดือนปีเกิดนั้นจำเป็นที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถือเป็นกำลังใจยิ่งในการทำงานนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปจะจัดให้เป็นลำดับนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ